สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม แซมมี Isuzu D-Max ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้ มาแนะนำนะครับผม ล็อตนี้มีเข้ามานอกจาก 3 คันนี้แล้วเนี่ย ยังมีอีก 3 คันนะจะจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม กลุ่มนี้เข้ามาเป็นปี 2020 เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เลขไมล์เริ่มต้น 89,000 กิโลเมตรนะ ยังไม่เปิดราคามานะครับผม แซมมา แนะนำภาพรวมก่อนนะครับผมรอราคากันนิดนึงรถเพิ่งเข้ามาเลยนะ 1.9 นะครับ รุ่น Z นะครับผม หลังคาแคดดี้บอยทุกๆคันนะ มาให้ดู ก่อนนะครับผม นี่ภายในก็เป็นประมาณนี้ นะครับเบาะหนังแอร์แบ็กคู่นะครับรถปี 2020 นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 150 แรงม้าอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับนะประมาณนี้นะครับ นี่หน้าจอ อย่างคันนี้ไมล์ 89,000 กิโลเมตรนะครับนี่มียันด้วย นะครับ นะครับ มีแอร์ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะ แคลิบอยทุกคันนะครับล็อตนี้นะมาจากหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดนะครับ รุ่น Z นะครับรุ่น Z นะนี่รุ่น Z นะ นี่นะครับ นี่นะครับเบาะหนังแต่ว่าเป็นแบบแมนนวลนะครับผมไม่ได้ไฟฟ้านะ มงไฟ multifunction เหมือนเดิม นะครับอย่างคันนี้ไมล์139,000 กิโลเมตรนะครับให้ดู ดูใกล้ๆหน่อย นี่135,000 กิโลเมตรนะคันนี้นะครับผม ในส่วนของรายละเอียดเรื่องโครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้แซมดูให้อีกครั้งหนึ่งเนาะแซมมาทำคลิปรีวิวแนะนำสั้นๆให้ดูก่อนว่ามีกลุ่มแบบนี้เข้ามานะครับนอกจาก จะเป็นในส่วนของ Revo 4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ Isuzu D-Max แซมก็มีนะครับรวมไปถึง เห็นจอดคันข้างๆก็แนะนำเลย Revo 4ประตูยกสูง 2.84 คูณ 4 เกียร์ออโต้นะปี 2020 นะคันนี้ เลขไมล์190,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้นะ เป็นออโต้ 2.8 ไม่โทษทีครับเกียร์ธรรมดา โทษทีครับเกียร์ธรรมดาหน่วยงานเดียวกัน ให้ดู เป็น 2.8 ออโต้ 4 เลขไมล์190,000นะครับนี่ ขอดูสำเนาหน่อยนะครับ โทษทีครับปี 2019 นะครับ ปี 19 นะครับ ปี 2019 แต่ว่าจด 20 นะครับ เพื่อความแน่ใจดูเบลได้เลย นะครับ ปี 19 แน่นอนนะครับผม 4x4 นะครับ รุ่น G นะครับ ตัวท็อปสุดละ192,000 กิโลเมตรนะครับ ก็เข้าสู่ครั้งต่อไปก็ 198,000 นะครับผม มีอยู่ 4 wheel มาแล้วนะครับผม นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยจะมีแคป 4 wheel ก็มีนะแคป 4 wheel ก็มี ถ้าเป็นแคป 4 wheel จะเป็นสีขาวนะครับผมปี 22 นะ เครื่อง 2.4 นะ อันนี้ 2.8 4 นะครับ ปี 19 ถ้าเป็นแคปปี 22 นะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะคลิปนี้สั้นๆ นิดนึงมาแนะนำรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผม ไปแล้วนะทุกคนฝากไว้ด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ